บุญหลายพี่น้องเจตู่เดินทางเข้ามาเนาะค่ะเนาะเดินทางเข้ามาวัดวัดป่าโนนสวรรค์เนาะ
วัดป่าโนนสวรรค์ครับ
จ้าวัดป่าโนนสวรรค์เข้ามาบู๊ยบรรยากาศงามคักพี่น้องเจตู่ก็เลย มาพ่อพอดีมาพ่อพ่อครูคิดเนาะ พ่อพ่อครูคิดผู้เพิ่นอยู่นำหลวงปู่มาแต่สมัยหลวงปู่ยังบ่ทันได้มรณะ ว่าซั่นว่า หวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะหวัดดีค่ะเอ้า ได้ยินข่าวว่าอั่นอยู่นำพ่อเพิ่นตั้งแต่พ่อเพิ่นยังอยู่อยู่แม่นบ่ค่ะ
ครับผมครับผม
อืม
แต่ปูนั่งอยู่หุ่นละ
บ่
นอนน้ำเพิ่นนี่ละนอนของนอนเพิ่นนี่ละ
ห้องนอนก็นอนนำเพิ่นนี่ล่ะว่าติ
นอนน้ำกันมีขาดีแก้ให้เพิ่นอยู่นี่แหละครับ
ติอ๋อ
แม่น
อันอันหลายๆอยู่นี่แม่นเพิ่นสร้างหมดแม่นบ่ค่ะ
ผู้สร้างผู้เดียวครับเจ้าอาวาสองค์เดียวเพิ่นสร้างครับนี่
บ่
เพิ่นสร้างองค์เดียวเลยเพิ่นสร้างได้
ใส่ใส่รูปเหมือนเพิ่นพาไปเบิ่งรูปอันหาเที่ย เอฟ ซี เขาเจ้าบ่
ครับผม
เวลาเพิ่นมาเพิ่นสิได้มากราบมาไหว้ถูกเนาะ ใส่รูปเหมือนเพิ่นนี่บ่โอ้นี่บ่รูปเหมือนปู่
เดือดร้อนนี่ครับ ครับผม
อืม อันนี้คือไทบ้านเฮ็ดมาเนาะค่ะเนาะจ้ะ
ครับเพิ่นสร้างมาไว้แต่ปู่เพิ่นเสียเพิ่นเพิ่นสร้างไว้
จ้ะ ตั้งแต่ปู่เพิ่นยังยังอยู่แม่นบ่ค่ะ
ครับปู่เพิ่นสร้างมาไว้เอง
โอ้ปู่เพิ่นสร้างหมดแม่นบ่ค่ะนี่
เนี่ยเพิ่นสร้างมา
ข้างหลังก็แม่นแม่นบ่ค่ะ
อ๋อเพิ่นสร้างปู่เพิ่นสร้างไว้
ได้ยินตั้งแต่คนว่าอันได้ยินแต่คนเว้ากันว่าอันอันไทบ้านเขาเจ้าว่า เลาสร้างอันเลาสร้างอันได้ข้าวได้หยังมาสอบหนึ่งสองสอบเลาก็ขายสร้างอย่างเดียวแม่นบ่ค่ะ
แม่น แม่นเราสร้างอย่างเดียวครับหลวงพ่อเราไปสร้างเราไป หาแผนชาวบ้านเข้ามาแล้วบ่ได้สอดสองสอบก็ให้เขาทามาแล้วก็สร้างเพิ่นนะครับ
โอ้ ศรัทธามาเลาก็สร้างอย่างเดียว
แม่นแม่นครับ
แต่ว่าบัดที่นี่อั่นพ่อครูสิทธิ์นี่อยู่นี่
ครับอยู่เรื่องปู ทำงานในเรื่องปู
ได้ เห็นได้ยินว่าได้โชคได้หมานตลอดฝันเอาเองแม่นบ่ค่ะ
ก็ฝันก็ครับมือฝันมือแม่นมือบ่ล่ะครับฝันเนาะ
บ่แต่ว่าก็ได้พอได้อยากได้กิน
ครับผม
แต่บัดที่นี่อั่น ได้ยินข่าวว่าอั่น มื้อนี้ก็งวดนี้ก็ฝันแล้วว่าซั่นว่าฝันว่าจั่งใดก็
ฝันแล้วครับผมฝันว่าได้ปลาแล้วครับได้ปลาเนี่ยกวดเอากวดเอามันหลายหลาย
ปลา
ใส่กระสอบก็บ่หมดละปลาน่ะ
ปาดบ่แม่น
แม่นเอามือนี่กวดเอากวดเอา
เอามือกวดเอากวดเอา
แม่น
ปกติแล้วเราฝันจั่งซี้นี่สิเป็นจั่งใดค่ะฝันแบบ
ว่า แปดเจ็ดแล้วครับ
แปดเจ็ด
แม่น
เอามันคือออกแล้ว
มันก็สิออกอีกบ่แน่แล้วครับ
ปลาก็แปดเนาะ
แปดเจ็ดแปดหาจังซี่แหละครับบ่บ่แน่นอน
อืม มือกวดเอาเนาะ
แม่นเอามือได้กวดใส่กระสอบเลยเหรอครับปลา
เออว่ะเนาะปาดเอามือกวดเอากวดเอา
แม่น
ใส่กระสอบก็บ่หมดแม่นบ่ค่ะเต็มหมอกกอก
แม่น ครับ
ถือไปทางพี่ชีน้อง เอฟ ซี สิได้เห็นภาพนำเนาะ
ครับผม
ปาดเอาหันมาพี่หันมาพี่หันหน้ามาหาเจ๊ตู่แหน่พี่น้องสิได้เบิ่ง
แม่น
บัดนี้ เจ๊ตู่อยากถามว่า อันได้นำเพิ่นนี่คือจะมีแต่เจ้าของฝันอย่างเดียวบ่ได้นำผู้อื่น
แม่นบ่ได้มาทางอื่นบ่มีครับมีแต่ฝันเอาเจ้าของนี่ครับ
แล้วบัดนี้ เว้าง่ายๆก็คือส่ำเป็นภารโรงอยู่ในวัด
แม่น
แม่นบ่ค่ะ
ครับครับซอยหลวงพ่อหลวงพ่อใช้นี่ทำงานทำการอยู่ในแถวนี่แหละในวัดในว่านะครับ
ได้ยิน อืมบ่มีบ่มีรายได้อิหยังดอกแต่ว่าหั้งได้นำความฝัน
มื้อใดมื้อใดบ่มีงาน บ่ แม่น
ได้น้ำฝันเจ้าของเนาะ
ครับผมนี่แหละ
แต่ว่าก็ถือว่าดีเด้
ครับ
หาเทีย เอฟ ซี เพิ่นเข้ามาเพิ่นสิได้มากราบมาไหว้นี่
แม่น
คุณพ่อครูสิทธิ์นี่อยู่ตลอดแม่นบ่ค่ะ
อยู่ตลอดแล้วครับผม
อยู่อยู่นี่ตลอด
แม่นอยู่ตลอด
เพิ่นสิคันเพิ่นเข้ามาเพิ่นอยากมาหานี่เพิ่นสิได้ไปหาอยู่หม่องใดจ้ะ
อยู่กุฏิหลวงพ่อแหละครับอยู่กุฏิหลวงพ่อ
กุฏเก่าหลวงพ่อบ่จ้ะใช้กุฏโอ้นั่นบ่
กุฏิเก่าหลวงพ่อนี่ครับมีเบอร์โทรติดอยู่หั่นเบอร์โทรก็ติดก็มี
โอ้เบอร์โทรของพ่อพ่อครูสิทธิ์อยู่หั่น
แม่นครับ
ติดอยู่หั่นเลยโอ้เจ้านอนอยู่กุฏแล้วนี่บ่
แม่น ด้านหลังนะครับ มันปิดไว้แล้วตอนนี้มันด้านหลังกุฏิเพิ่น้
โอ คือหลวงพ่อเพิ่นมรณภาพแล้วบัดนี้เจ้าก็นอนเฝ้ากุฏเพิ่นอยู่นี่
แม่น แม่น
นั่น
เอากุฏิอยู่นี่
บัดนี้เจตุ
อัฐิมันก็อยู่หั่นแล้วนะ
ฮะ
อัฐิหลวงพ่อก็อยู่หั่นล่ะเคยไปกราบเที่ยวบ่นี่
ติ โอ้ยก็ห้องก็เข้ามาบ่เคยไปพาเจตู่ไปเนี่ยกับ
บ่
เอฟ ซี
ครับครับครับ
ป่ะป่ะป่ะอยากไปกราบเพิ่นอยู่เด้
แม่น
อันเข้ามาหาเพิ่นหลายเที่ยแล้วเด้แต่ว่า บ่เคยได้ไปกราบอัฐิเพิ่นจักเที่ยพี่น้องมื้อนี้บุญหลายพี่น้อง มาหามาพ้อพ่อครูสิทธิ์เพิ่นเพิ่นสิพาไปกราบอัฐิของหลวงพ่อว่าซั่นหลวงพ่อเพิ่นสร้างหมดผู้เดียวนี่ เต็มอยู่นี่ สร้างหมดป๊าดที่โต
ผมบ่เกิดพุ่น
อ๋ออันนี้กุฏิอัน หลวงปู่คำปั่น อ๋อนี่อัฐิเพิ่นอยู่ในนี่ผู้ใดมากราบมาไหว้ก็ต้องเข้ามานี่โอ้ยบ่ได้เอาอัน บ่ได้เอาดอกไม้ธูปเทียนมาเนาะ ลืมข้าว ก็บ่ฮู้ว่าสิได้เข้าไปหาเลาเนาะโอ้ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เราสั่งผู้เดียวเราเนาะญาติโยมก็เข้ามา
แม่น
มากราบมาไหว้ทางหน้านั่นจะเป็นรูปเหมือนของ
สถานที่
หลวงพ่อเพิ่นจ้ะ บัดนี้ผู้ปฏิบัติปัฏฐากอยู่นี่ผันฝันดีพี่น้องฝันดีฝันได้ได้ทุกงวดแต่ว่าหั้งได้งวดละห้าบาทว่าซั่นแล้วว่า <laughs> โอ้อันนี้เขามากราบได้ เขาไปได้เนาะค่ะเนาะ
ใช่ครับตามสบายเลยครับ
โอ้มากราบพ่อเด้อลูกหลานเจตู่พารวยสิมาขออนุญาตพ่อ ขออนุญาตทำคลิปในวัดพ่อเด้อพ่อเด้อ หลวงปู่คำปั่น
โด่งดังครับ โด่งดังถึงพวกเก่า
ให้วัดดังขึ้นก็เก่าก็ให้พ่อ ซอยหนุนคลิปของลูกนี่ขึ้นให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเห็น อ่าให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเห็นว่า วัดของพ่อนี่ อย่างงามเลยให้เข้าเจ้าได้มาเด้อพ่อเด้อมื้อนี้ลูกหลานสิมาเฮ็ดคลิปให้ ก็จุดธูปตัวเลขไว้ทางหน้าพุ่นละว่าสิอัน ขอตัวเลขแนวทางพ่อมื้อนี้ให้กับ เอฟ ซี เพิ่น ขอให้หลวงพ่อเปิดหูเปิดตาของ เอฟ ซี เพิ่นให้เพิ่นได้เห็น หลวงพ่อคำปั่นผู้ เฮ็ดผู้สร้างอยู่นี่ ให้เขาเจ้าได้เห็นได้เบิ่งได้แยง ได้รู้ว่าจังหวัดร้อยเอ็ดนี่มีวัดงามวัดดัง ของเก่าของโบราณหลายให้เพิ่นได้มาฮู้มาเห็นพาลูกพาหลานมาเที่ยวเด้อพ่อเด้อ อือยอดวิวปังปังเลขแตกสามตัว ให้โชคให้หมานเพิ่นแหน่เด้อพ่อเด้อสาธุ ขอหยังหลายดอกพ่อเอ้ยขอให้ เอฟ ซี ถืกเลขถืกเบอร์ พ่อเพิ่นได้มา
บูรณะต่อไป
บูรณะต่อไป จ้า
อะไรดีๆบ่งามมันก็สิมาเฮ็ดให้
แม่นอยู่ผู้เพิ่นดูแลอยู่นี่ก็ให้เพิ่นได้ บูรณะต่อไปก็อาศัยบารมีพอละเนาะ
ครับผม
อ่ะ ไปอันนั้นคืออัฐิของเพิ่นเด้พี่น้องนะอยู่ในหัน อันนี้คือกุฏของหลวงพ่อเนาะค่ะเนาะ ทางพี่เพิ่นแม่นปู่เวทปู่ฤาษี เขามากราบมาไหว้เพิ่นจ้ะขออนุญาตมาขออนุญาตพ่อเพิ่นเฮ็ดคลิปมื้อนี้ขอให้ผู้เพิ่น ดูแลอยู่นี่ให้เพิ่น เฮ็ดอีหยังออกไปก็ให้ เอฟ ซี ได้เห็นได้เบิ่ง คลิปของพ่อพูนตอนนี้ เอา พระครูสิทธิ์ฝันว่าได้ปลาอันหลายว่าซั่นว่า จังใดเกาะไปตีตีเป็นตัวใดเกาะ
แปดหาแล้วครับ
ตีเป็นแปดห้า แต่เก่าเคยฝันแบบนี้ยุ่นบ่ค่ะ
แม่นแม่นแม่น
ฝันเราได้โลดแม่นบ่ แปดห้า
ครับผม
อืมเอาบัดนี้ไปเบิ่งเลขธูปซะก่อนพี่น้อง นี่ค่ะย่างเข้าไปในนี่เลยค่ะน่ะ
ครับกลับไปเลย
เข้าไปในหันละ อันอันคันเทียนเฮ็ดสังฆทานกับบูชาเอานั่น เฮ็ดสังฆทานน้ำเพิ่นกับบูชาเอาจ้ะ โอ้ย ตรงกับเลขพระครูสิทธิ์บ่นี่ <laughs> โอ้ยเก้าเจ็ด <laughs> ขออันขออันเก้าเจ็ดหนึ่งบ่ขออันนั่นเพิ่นดิ <laughs> เออพอเมื่อกี้นี่เขาไปกราบ เขาไปไหว้ ผู้เพิ่นมาอยู่อยู่เดี๋ยวนี้ก็ให้เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างบูรณะปัฏฐากคือคือพอเฮ็ดไว้ล่ะเพิ่นให้เพิ่นได้สานต่อ เพิ่นเว้าหยังเพิ่นหยังก็ให้คนเชื่อ
ก็เจ็ดบ่
เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดหนึ่งแหม
ผมมากมากมากหลายสามตัวรวด
เฮ้
สามตัวรวด
พระครูสิทธิ์ว่าอันใดเกาะ เก้าเจ็ดหนึ่งนี่แม่นแม่นบ่ค่ะ
ต้องผ่าน
เฮ้ <laughs> เจ๊ตู่ก็หาวใส่รถดิเป็นหยังเกาะ
แต่ว่าเก้าเจ็ดหนึ่งผมก็มักนำอยู่เพราะว่าคืนแรกผมฝันว่าได้กบ
เออ
เห็นกบหลายหลาย
อ่า
คืนสองมาฝันว่าได้ปลาบาด สิเก้าเจ็ดหนึ่งก็บ่จักแหล้ว
เก้าเจ็ดหนึ่ง
แม่น
กับแปดห้าเนาะ
แม่นเท่านั้นแหละครับ
เอาจำนี่แม่นบ่ค่ะ
แม่น เอาเจ็ดหนึ่งก็แปดห้า
เก้าเจ็ดหนึ่ง กับแปดห้า
แม่น
ของพระครูสิทธิ์เนาะ
ครับผม
ผู้ดูแล กุฏหลวงตาหลวงปู่อันคำปันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ผู้เพิ่นนั่นปฏิบัติผู้เพิ่นเฮ็ดสร้างอยู่นี่ เพิ่น มรณภาพไปได้จักปีแล้วค่ะ
อ๋อหกสิบสามนะครับโควิดเขา
โอ้บางปีหกสิบสามแม่นบ่ค่ะ
แม่นโควิดเขามือแรกเลย
โอ้ วางโควิดเข้ามือแรก
แม่นแล้วไปโรงพยาบาล
เราเป็นโควิดซั่นบ่
บอแล้วไปโรงพยาบาลแล้วก็
โอ้เราเรา
เราหอบหืดมาหลายมื้อแล้วครับ
โอ้
ช่วงโควิดเขาพอดี
โอ้พศหกสิบสามหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ด
แม่น
หกแปดห้าปีเนาะค่ะเนาะจ้าโอ้ยเราสั่งได้คักเอาย้ำตัวเลขให้
ครับ ครับ
เอฟ ซี เบิ่งนะคะ
หนึ่งเก้าแปดแล้วครับ
หนึ่งเก้าแปดกับ
ครับผม
กับตัวใดอีกตัวหนึ่ง
แปดห้า
แปดห้า
ครับผม
พันห้าเทีย เอฟ ซี ถือกับมาซอย
บูรณะอะไรครับวัดว่าอารามเฮานี่ล่ะมันเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปกว่าเก่าเพิ่นบ่อยู่แล้ว
อืม อ๋อมีเบอร์โทรป่ะจ้ะเบอร์โทร
มีครับมี
เบอร์เบอร์หยังค่ะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสองศูนย์ห้าครับ
หนึ่งสองศูนย์ห้า
ครับผม
เอาย้ำตัวเลขให้เพิ่นอีกเทื่อนึง
หนึ่งเก้าแปดนะครับก็แปดห้า
หนึ่งเก้าแปดหรือหนึ่งเจ็ดแปดเอ้ยหนึ่งอันอันเก้าเจ็ดหนึ่งหรือหนึ่งเก้าแปด
เลขบ่
จ้ะ
หนึ่งเก้าแปด
หนึ่งเก้าแปด
แม่น
เอาวัดที่นี่ หนึ่งเก้าแปด
เก้าแปด กับแปดห้า
กับแปดห้า
แม่น
เอาบัตรที่นี่เอาแล้วเด้อพี่น้องบัตรที่นี่เด้อ ที่แรกว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ไอ้ที่แรกว่าเก้าเจ็ดหนึ่งบัดนี้เป็นหนึ่งเก้าแปด กับแปดห้าเพราะว่าพระครูสิทธิ์เราสิเป็น ผู้ดูแลอยู่หน้ากุฏหลวงตาหรือว่าดูแลไปหมดเลยบ่ค่ะ
ดูแลน้ำพัดว่าอารามเฮานี่นะครับ
อืมเดี๋ยวเจตุ
หมองได้บ่ดีก็ได้เพิ่นดีนะ
เอาเดี๋ยวเจ๊ตู่ขออนุญาตเขียนให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนเนาะเพราะว่า เอฟ ซี สิสับสน ค่ะพี่น้อง เพราะว่าพระครูเราอาจสิเป็นปูมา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 พาเราเว้าไปไหมค่ะ เพราะว่ากันแต่จังสี่แต่เก่ามันเข่านะ <laughs> ที่แรกว่าอีกตัวหนึ่งนะ ที่แรกว่า ที่แรกพระครูบอกพระครูครูสิทธิ์ครูสิทธิ์บอกว่า อันอีหยังก่อนฮะ หนึ่ง มึงได้ เก้าเจ็ดหนึ่งที่แรกนะ เออเก้าเจ็ดหนึ่งเป็นเลขธูป กับแปดห้าแล้วว่า บัดสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มาแล้ววันหนึ่ง เก้าแปด กับแปดห้า
แม่น
เอาวัดที่นี่ มันก็จังๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยเด้อนี่เด้อเอา
เสียงโลกเสียงโลก
<laughs> เสียงร้องเบิงว่าซั่นเล่าเว้าผิดเด้
เสียงเบิ่ง
อาจสิเป็นปูมา ปัดปากเล่าไปก็ได้ที่แรกก็โซกันก็ว่าเก้า เก้าเจ็ดหนึ่งนี่มักคักมักคักแล้วว่าเอาเลยเอาเลยจัดเลยกับห้าแปดนี่จัดเลยจัดเลยว่า บัดนี้เราผันมาเปลี่ยนเป็นหนึ่งเก้าแปดกับแปดห้า หรือว่า หลวงปู่อาจสิมาปัดปากเราไปจังซี่แหมเพราะว่าแต่เก่าคันเป็นจังซี่นี่คือว่ามันสิมาแหมพี่น้อง เจตู่ก็เลยอยากให้พี่น้องตามลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะสำหรับเลขชุดนี้ ค่ะ ของพระครูสิทธิ์นะพี่น้องโอ้พระครูสิทธิ์ว่าซั่นนะเว้าผิด <laughs> ของเงินอิหยังก่อนล่ะเฮ้อ
ผู้คิดผู้คิด
พ่อครูคิดพ่อครูคิด คุณพ่อครูคิดค่ะพี่น้อง อ่า สำหรับเบอร์โทรเบอร์ใดก็จ้า
ศูนย์เก้าแปด
เดี๋ยวเด้อเจตู่เขียนจะเข้าก่อน ใส่ละปากกา ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าแปดหนึ่งสองเจ็ด
แปด หนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสองศูนย์ห้า
หนึ่งสองศูนย์ห้า
ครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
หนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองศูนย์ห้าเอาพี่น้อง อ่าถ้าผู้ใดสิเข้ามาวัดนี่ก็มาติดต่อเราได้ทำเบอร์โทร
จะติดต่อเบอร์โทรมีเรียบร้อย
จ้าเบอร์โทรมีให้ให้ด้วยนะคะ พอคู่สิทธิ์เด้อพี่น้องเด้อพอคู่สิทธิ์ค่ะ คุณพ่อครูสิทธิ์ค่ะพี่น้องค่ะ ว่าแม่นพระดีเจตูเว้าผิดพอ พอคู่สิทธิ์ค่ะพี่น้องค่ะ อ่าเราบอกว่าหนึ่งเก้าแปดหนึ่งเก้าแปดเราก็เถียงเนี่ยหนึ่งเก้าแปดเจตูก็ว่าเก้าเจ็ดหนึ่งเว้ากันที่แรกนั่นนะแต่ว่าเราก็ว่าหนึ่งเก้าแปด เอาอันนี้อาจจะเป็นปูเรามา ปูเรามาอันก็นั่นปากแล้วเนาะค่ะเนาะเมื่อกี้เจตูกับเขาไปกราบไปไหว้อาทิเล่าขออนุญาตเฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะเอาวันนี้ก็ขอบคุณพ่อครูสิทธิ์หลายๆค่ะ